ดูทุกคน ลีอะ เอา เมล็ดอ่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะกะเพรากับโหระพาไม่ใช่ใบแมงลักแมงลักกับใบโหระพาจากเมืองไทยนะลีซื้อมาเป็นเมล็ดที่เป็นถุงถุงสำเร็จนะยี่ห้ออะไรจำไม่ได้แล้วลีเอามาเพาะเอามาเพาะที่กระถางอ่ะทุกคน แล้วไอ้ต้นอันเนี้ย <laughs> ต้นอะไรอ่ะทุกคนมันขึ้นมา มันขึ้นมา กะเพราไอ้ใบแมงลักโหระพามันขึ้นมาเหมือนกันนะลีถอนไปหมดแล้วเพราะว่า เพราะว่าไอ้ต้นพวกเนี้ยทุกคนมันแทรกขึ้นมาที่เมืองไทยเพราะว่ามันมาจากเมืองไทยแต่ดินมันเป็นดินของที่นี่อะลีไม่รู้ว่ามันเป็นกะเพรา <laughs> หรืออะไรไอ้ต้นเนี้ยมันดอกมันออกสวยมากเลยนะทุกคน นี่มันจะเป็นดอกสีขาวแล้วไอ้ตรงนี้มันจะเป็นดอกสีม่วงมันจะเป็นชนิดเดียวกันนะแต่มันคนละสี มันก็สวยไปอีกแบบหนึ่งดูทุกคนนี่ดอกกำลังออกนี่นี่จะเข้าหน้าหนาวแล้วนะปลายเดือนกลางเดือนตุลานะ ยังมีดอกอยู่เลยทุกคนนี่ดอกกำลังออก นี่อีกกระถางหนึ่ง หาใบใบโหระพาใบแมงลักไม่เจอเลยอะ ไม่รู้ต้นอะไรใครรู้บ้างเอ่ย แต่ก็สวยดีนะตอนดอกมันออกอะทุกคนเนี่ยกำลังขึ้นเต็มเลยลีก็เลยไม่กล้าถอนแล้วไม่รู้ว่าอะไร กินได้หรือเปล่า นะทุกคน แล้วเนี่ยเนี่ยตัวอะไร อ๋อนี่มันตัวอะไรกินตัวนี้ได้ไหมเนี่ยฮะ กินตัวนี้ได้ไหมเนี่ย ที่นอร์เวย์เขาไม่กินเนื้อหมานะไม่ใช่ประเทศนู้นนะ ประเทศนั้นนะกินเนื้อหมาไม่เอ่ยชื่อนะ เนี่ยใครกล้ากินน้องหมาของเรานะ หืม บัดดี้ หมาแก่หกปีแล้วทุกคน หกปีแล้วนะ อ๋อ โอ้ร้องไห้เหรอ ร้องไห้ แม่ไปทำงานทั้งวันร้องไห้เหรอ อืม น้อยใจ น้อยใจแม่ไม่อยู่บ้าน สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีจากนอร์เวย์ค่ะทุกคนวันนี้ลีเพิ่งเลิกงานมา จริงๆแล้ววันนี้มันเป็นวันหยุดของลีวันศุกร์เสาร์อาทิตย์แต่ว่าลีไปทำงานพิเศษวันนี้กับวันพรุ่งนี้เนาะก็ ก็ขาดคนนะคนที่จ่ายยามันจะมีพนักงานพาร์ทไทม์นะทุกคนแต่ว่าเขาจ่ายยาคนไข้ไม่ได้ แล้วอย่างหนึ่งศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าอะไรล่ะที่นอร์เวย์ทุกคน ที่นอร์เวย์ทุกคน ถ้าใครอยู่อยู่นอร์เวย์นะ หลายๆคนเลยก็จะรู้คนที่ทำงานอยู่บ้านพักคนชราหรือโรงพยาบาลหรือ อะไรก็แล้วแต่เนาะคนที่ทำงานน่ะ คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยคนชราป่วยเยอะนะ คนป่วยเยอะค่ะแล้วก็จะหาพนักงาน อ่าพาร์ทไทม์ยากด้วย เพราะว่าบางคนพนักงานพาร์ทไทม์เนี่ยเขาก็มีครอบครัวมีลูกเนาะอยู่เสาร์อาทิตย์เขาก็อยากอยู่กับลูกกับครอบครัว แล้วพนักถ้าพนักงานประจำป่วยเนี่ย พนักงานพาร์ทไทม์ป่วยด้วยแล้วเนี่ยโอ้ยิ่งยากเลยค่ะทุกคนยิ่งยากเลยคือ คือพนักงานไม่พอก็ต้องก็ต้องทำงาน double คือทำงานจากหนึ่งแรงเป็นสองแรง อย่างที่ทำงานลียกตัวอย่าง คือคือรู้เลยอะทุกคนวันศุกร์เนี่ย อย่างวันนี้ลีไปทำพิเศษคือคนป่วย คือรู้เลยคือจองจองวันป่วยได้ คือเรารู้ว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยโหแบบพนักงานคนนี้นะเรารู้เลย คือคือคือรู้ล่วงหน้าค่ะทุกคนวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เมื่อไหร่ ถ้าได้ทำงานกับพนักงานคนเนี้ยก็จะต้องโทรมาป่วยทุกวันศุกร์หรือไม่ก็วันเสาร์คือป่วยบ่อยมากอาทิตย์หน้าเนี่ยคือเรารู้เลยว่าเออยายคนนี้จะต้องป่วยอีก ต้องลาป่วยอีกแน่นอน เราก็ต้องเตรียมเตรียมแผนไว้ค่ะว่าเออเราจะบอกกับพนักงานพาร์ทไทม์คนนั้นนะเออศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้นะทำตัวให้ว่างนะอะไรอย่างเงี้ยเออก็จริงบ่อยมากค่ะทุกคนแล้วที่นี่น่ะ เราเรา อ่าไล่คนออกไม่ได้ <laughs> คือตักเตือนไม่ได้คือป่วยเราก็รู้ว่าเออเขาจะป่วยแบบ ป่วย ป่วยจริงป่วยแกล้งหรือป่วยอะไรเราไม่รู้ ถ้าเขาป่วยเราก็ต้อง respect เราก็ต้อง เออยอมรับว่าเขาป่วย คือที่นอร์เวย์ทุกคนมันมีกฎหมายรับรองเนาะป่วยก็สามารถได้เงินอะไรเงี้ย ป่วยก็สามารถได้เงินแล้วก็ เราก็ไม่รู้ว่าป่วยจริงป่วยเท็จ ก็เนาะก็เรามาจากต่างชาติเรารู้ว่าการทำงานของเมืองนอกอะ่ะไอ้ประเทศเราอะ่ะ หรือไม่ก็ต่างชาติที่มาอยู่ที่เนี่ย ประเทศเราเขาทำงานยังไง คือถ้าขี้เกียจโดนตักเตือนสองสามครั้งคือหาที่ใหม่ หางานใหม่ได้เลยอะไรเงี้ย แต่ที่นี่คือทำแบบ คือเนาะใครที่อยู่นอร์เวย์จะรู้ก็ ก็นั่นแหละค่ะทุกคนลีก็ไปทำงาน <laughs> พิเศษวันนี้ เพราะว่าอย่างที่บอกคือหาคนจ่ายยาไม่ได้ ก็มันก็ดีอย่างนะทุกคน มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียการป่วยของคนที่นี่คือป่วยแล้วสามารถได้เงิน แต่มันก็จะเป็นข้อเสียเหมือนกันคือบางคนที่ใช้แบบไม่ป่วยจริง คือคือไม่ป่วยจริง ป่วยเล่นๆ แต่ก็หยุดงานแล้วก็ได้เงิน มันก็เลยทำให้คนที่แบบ ป่วยจริงอะไรเงี้ย คือยังไงล่ะเนาะทุกคนลีก็ แต่พูดถึงรวมๆแล้วมันก็ดีอะมันก็โอเคนะ มันก็ได้เงินเนาะอย่างลีถ้าเกิดลีปวดหัวตัวร้อน โทรไปบอกหัวหน้า ว่าพรุ่งนี้ฉันป่วยไม่ได้ไปทำงานนะ เขาก็จะโอเคแล้วเขาจะไม่มาถามว่าป่วยเป็นอะไรคือที่นี่นะทุกคน อ่าไม่จำเป็นต้องบอกเวลาเธอโทรอ่าโทรไปบอกหัวหน้าหรือผู้ร่วมงานว่าฉันป่วยไม่สบายบอกแค่นี้นะทุกคนไม่ต้องบอกว่าโอ๊ยฉันอ่าปวดหัวตัวร้อนปวดท้องฉันเป็นนู่นเป็นนี่เพราะว่าอันนู้นอันนี้ไม่ต้องบอกเหตุผล ว่าป่วยป่วยอะไรนะไม่ต้องบอกนะคะที่นอร์เวย์เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะมาก้าวก่ายแม้แต่หัวหน้าเราหัวหน้าเราก็ไม่มีสิทธิ์ถามว่าเออทำไมเธอถึงป่วย ทำไมถึงไม่มาทำงานแค่เธอแค่เราบอกไปว่าป่วยเขาจะโอเค รับทราบ แล้วที่สำคัญคือมันอยู่ถ้าเราอยากจะบอกบอกเองได้คือเขาไม่บังคับแต่ถ้าเราไม่บอกเขาก็ไม่มีสิทธิ์มาถามเราว่าเธอป่วยเพราะอะไร ไม่มีสิทธิ์นะคะที่นอร์เวย์หัวหน้าไม่มีสิทธิ์จะมาถามเราถ้าเป็นเอกชนนี่เราไม่รู้ คือเอกชนก็เหมือนกันเพราะลีเคยทำเอกชนมาแล้วก็ไม่สามารถที่จะมา บังคับถามเราได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือคนที่นี่เวลาเราป่วยนะทุกคน เรามีเขาเรียกว่าป่วยคือบางคนเนี่ยป่วยแบบ ป่วยเป็นโรคประจำตัวยาวนานบางคนเป็นมะเร็งหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่แบบ คือไม่อยากบอกใครอะไรเงี้ยคือคือหมอแล้วก็หัวหน้าอ่ะหมอแล้วก็ครอบครัวไม่มีสิทธิ์ที่จะไปบอกคนอื่นถ้าเราไม่อนุญาตให้บอกนะคะทุกคนถ้าเราบอกเองไม่เป็นไรคือนะทุกคนที่นอร์เวย์มันก็จะมีอิสรภาพอิสรภาพค่อนข้างค่อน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 ข้างสูงนะก็แต่มันก็จะ อ่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะ มันก็ย้อนสอนได้เนาะ นั่นแหละค่ะทุกคนลีก็มาเล่าพอตอนเย็นตอนเย็นหลังเลิกงานลีอยู่ตรงครัวจะทำอาจะทำกับข้าวหิวข้าวค่ะวันนี้ลีกินมาม่าห่อไปที่ทำงานแล้วงานหนักก็วันนี้งานค่อนข้างหนักเพราะว่าคนป่วยค่อนข้างหนัก ลีต้องเทรนผู้ป่วยนะคะก็เลยวันนี้เหนื่อยค่ะแล้วก็พรุ่งนี้ดีหน่อยเข้าบ่ายก็ ตื่นสายได้นะก็เดี๋ยวจะลีว่าลีจะทำผัดกะเพรากินผัดกะเพรา ไก่สับ นะก็จะ แฟนลีอยู่ข้างล่างทุกคนวันนี้แฟนลีทำงานที่บ้านค่อยยังชั่วหน่อยลีเลิกงานมาก็ไม่ต้องพาน้องหมาออกไปเดินก็คือตรงดิ่งเข้าครัวเลยแล้วก็ ลีได้อันนี้มา โดนัทนี่แฟนลีกินช็อกโกแลตนะคะลีกินลีชอบโดนัทน้ำตาลธรรมดานี่แหละลีชอบกินนะทุกคนดูสิ ที่เห็นผมเนี่ยดูนะ ห้าสิบแล้วค่ะทุกคนลีต้องย้อมผมทุกๆสองอาทิตย์เพราะว่าไม่ไหวคือหน้าเรามันไม่ให้ที่จะแบบเกษียณอะไรเงี้ยผมเราไม่คือลีทำใจไม่ได้ที่จะยอมให้ผมหงอกมันขึ้นหรือขาวเพราะเรามองไม่ไม่ไม่อายุหกสิบเราไม่ใช่แบบผู้หญิงอายุหกสิบเจ็ดสิบที่จะปล่อยให้ผมขาวนะก็นั่นแหละค่ะทุกคนลีมาทักทายยามเย็นค่ะก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามารับชมลีแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันเจอกันลีคลิปหน้าค่ะทุกคนไปแล้วค่ะ